สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่ากล้องวงจรปิดตัวเนี้ยครับ เวลามันใช้งานเนี่ยแล้วขโมยเขาเข้าบ้าน หรือขโมยเข้ามาเนี่ยแล้วเขาเอากล้องวงจรปิดไปเนี่ยเราจะมีวิธีที่จะไปตามขโมยนั้นยังไง เพราะว่ากล้องเขาเอาไปใช่ไหมครับ เราก็จะมีตัวนี้ครับตัวกล่อง NVR ที่คอยบันทึกข้อมูลของกล้อง Wi-Fi ทุกตัวที่อยู่ในบ้านนะครับ เก็บบันทึกลงตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่น กล้องตัวนี้ติดอยู่หน้าบ้าน แต่ขโมยเข้ามาในบ้านไม่ได้ ก็เอาไปแต่กล้องวงจรปิด แต่ตัวบันทึกข้อมูลไม่ได้เอาไป เห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นวิธีการที่เราจะไปตามขโมยคนนั้นได้ แต่ถ้าเขาเอาไปทั้งสองอย่างก็จบนะครับเนาะก็มาดูตัวนี้ก็เป็นพอร์ตข้างหลังนะครับ ก็ต่อเข้าจอนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสายแลนนะครับ สายแลนต่อเข้าเราเตอร์ เห็นไหมครับ สายแลนต่อเข้าเราเตอร์นะ แล้วนี่ก็เป็นเมาส์สายเมาส์ครับสายเนี้ยเป็นเมาส์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเมาส์เอาไว้ control หน้าจอเห็นไหมครับหนุนดูเมาส์นะครับ คลิกที่หน้าจอเห็นไหมครับเมาส์ตัวนี้ก็เป็นเมาส์เห็นไหมก็บันทึกได้ 9 ตัวนะครับกล้องวงจรปิด ก็จะได้เป็นการป้องกันอีกรูปแบบหนึ่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขโมยก็ฉลาด ก็เวลาเข้ามาในบ้านก็ขโมยกล้องวงจรปิดไปเลยพร้อม memory ที่มันอยู่ในนั้น ก็จะได้หมดปัญหาว่า เราจะตามตัวขโมยนั้นยังไง ก็โดยการบันทึกข้อมูลลงตัวนี้เนาะเดี๋ยววิธีการใช้งานหรือวิธีการติดตั้งผมจะมาอธิบายอีกที ตอนนี้ก็คร่าวๆวิธีการ backup ข้อมูล หรือว่าการเก็บข้อมูลกล้อง Wi-Fi ที่เป็นกล้องวงจรปิด Wi-Fi นะครับ ลงบนนี้ด้วยกล่องที่นี้ใส่ Harddisk ด้วยนะครับ ก็ขอจบการรีวิว กล่อง NVR ที่เอาไว้เก็บข้อมูลกล้องวงจรปิด Wi-Fi แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ